การก่อตั้งมูลนิธินั้นเป็นไปตามเอกสาร ผมกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่านอกจากเอกสารหนังสือมอบอำนาจฉบับนี้ มีเอกสารที่สำคัญอีกฉบับหนึ่งที่เป็นเอกสารการแต่งตั้งความไว้วางใจ ให้สีกาคนนี้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภาษาเยอรมันผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะครับ แต่อ่านว่า Two Hand Word Track แปลว่าสัญญาแต่งตั้งความไว้วางใจ เป็นสัญญาที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ได้ลงนามแต่งตั้งสีกาคนนั้นในประเทศเยอรมนี นอกจากนี้แล้วนะครับ เอกสารที่ผมจะนำมาเสนอต่อท่านเพื่อจะแสดงให้เห็นว่ามูลนิธินั้นมีการก่อตั้งจริง ก็คือเป็นเอกสารหนังสือตราสารแต่งตั้ง พุทธวจนะฟาวเดชั่นเยอรมนี นี่คือเอกสารตราสารการแต่งตั้ง ที่มีการลงนามโดยประธานาธิบดี มลรัฐบาวาเรียล่าง เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2562 อย่างที่ผมกราบเรียนในตอนต้น หลังจากนั้นอย่างที่ผมได้เรียนก็คือหลังจากนั้นอีก 10 วันก็คือ 1 มีนาคม 2562 ได้มีการโอนเงินจำนวน 210,000 ยูโรเข้าไป ด้วยความที่ต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่าบัญชีในประเทศเยอรมันนั้นไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเลย เอกสารที่ผมมีอยู่ในมือนั้น เป็นเอกสาร statement ของบัญชี มูลนิธิ พุทธวจนะ เยอรมนีตั้งแต่เดือนเมษายน 2568 ซึ่งเป็นภาษาเยอรมัน และยังไม่ได้มีการ notarize หรือไม่มีการทำคำรับรอง ยังไม่มีการทำคำแปลอย่างเป็นทางการ และ ไม่ใช่สถานะปัจจุบันที่ผมควรที่จะนำมาแสดงต่อท่านในวันนี้